สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรอกงานทะเลนะครับ เป็นรอกเบส jigging นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายของ Pioneer นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นรอกเบส jigging นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Pioneertackle Thailand นะครับ ก็เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆนะครับ ทางเพจของ Pioneer นะครับ Tackle Thailand นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางบริษัทนะครับ Pioneer นะครับ ที่ส่งรอกนะครับเบส jigging ตัวนี้นะครับ มาให้ผมรีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ แล้วก็มีสายนะครับเนี่ยครับสายตัวนี้จะเป็นเอ่อ ฟลูออโรคาร์บอนนะครับผมอ่านะครับ ตัวนี้เลยนะครับขนาด สี่สิบ ปอนด์นะครับ ความยาว สามสิบ เมตรนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นสาย พี อี นะครับของทาง Pioneer นะครับผมก็เป็น พี อี หนึ่งจุดห้า ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ต่อเนื่องนะครับที่ทาง Pioneer ส่งมาให้ผมได้ test พร้อมๆกันนะครับ กับรอกตัวนี้นะครับผมนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมมารอคอยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวขอเท้าความไปก่อนนะครับว่าผมเคยเอารอกเบส jigging ของ Pioneer นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวเล็กกว่าตัวนี้นะครับ เอาไป jigging นะครับในทะเลนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ดีมากครับ แล้วก็ผมก็เอ้ยเฝ้ารอว่า Pioneer เนี่ยเขาจะทำขนาดรอกเบส jigging เนี่ยใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดไหมนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของอาการจุสายได้เยอะมากขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นว่านี่ครับตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวมานะครับ ต้องบอกเลยว่าผมแอบเปิดดูแล้วนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ แล้วก็ราคานะครับสมเหตุสมผลนะครับ ราคาสมเหตุสมผล ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ สามพัน นิดๆ ก็ถือว่าเป็นรอกเบส jigging ที่น่าสนใจมากนะครับ ผมอ่านะครับกับ Pioneer Rexo นะครับ Rexo รหัส อาร์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาแล้วก็ของแถมเนี่ยคุ้มมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องบอกว่าภายในเนี่ย feeling งานต่างๆเนี่ยตัวจริงนะครับ โอ้โห น่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าทั้งภายนอกภายในนะครับ ระบบการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็อะไรที่เขาให้มาเนี่ยในรอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ กับการผ่ารอกตัวนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ อ่านะครับมาแล้วครับ ผมรอก Pioneer นะครับ Rexo นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ จากค่ายของ Pioneer นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ภายในกันนะครับในกล่องว่า มีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องสีดำตัดฟ้านะครับ สีฟ้าก็จะเป็นสีประจำแบรนด์ของเขานะครับ จุดเด่นก็คือกำลังเบรก สิบสี่ กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็มีของแถมต่างๆมากมายนะครับ มาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ผมตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคู่มือไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรม ของรอกตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ มีชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ อ่า นะครับ เขาก็ให้เรามาดูนะครับ เพื่อใช้ประกอบ รอก service รอกนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ ข้างในเปิดมาแล้วนะครับ ผม ตัวรอกนะครับ ตัวรอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแขน jig นะครับ อ่า ให้แขน jig มาด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว อ่า น่าจะเป็นตัวถอด ประแจนะครับ ประแจใช้ service ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมยกตัวรอกออกมาก่อนนะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในกล่องนะครับ มีแค่นี้นะครับ ผมมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ที่อยู่ในฝ่ามือผมเนี่ยครับ รอก jigging นะครับ PioneerRexo นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทางค่าย Pioneer นะครับผม นะครับ รูปทรงนะครับ รอก jig นะครับ body เป็นสี ดำนะครับ frame กลางเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ฝาเป็นสีดำนะครับ ทำสีอ่าลายเกล็ดมุกมาด้วยนะครับ โห สวยมากถ้าอยู่กลางแดดนะครับ แขนนะครับ แขนให้มาสองชุดนะครับ ก็จะเป็นแขน jig มาให้ด้วยนะครับ อันนี้นานาก็ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ให้มาพร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นแขนคู่นะครับ แขนคู่ให้มา ด้านข้างนะครับผม นี่นะด้านข้างก็มีแม็กเด็กสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ โลโก้ Pioneer นะครับ ตัวนี้เป็น spool ลึกนะครับ ใส่สายได้เยอะนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับ รูปทรงนะครับ ผมทันสมัยนะครับ แล้วก็ ขนาดของเฟืองเนี่ยน่าจะใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ ตามสเปคนะครับ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่า จุสายได้ถึง พี อี สี่ เลยนะครับ ได้ถึง สองร้อยสิบ เมตร น้ำหนักเนี่ย สองร้อยเก้าสิบ กรัม รอบ หกจุดหนึ่ง นะครับ กำลังเบรก สิบสี่ กิโลนะครับ เฟืองขับอลูมิเนียมนะครับ เขาบอกว่าเป็นเฟืองขับอลูมิอลูมิเนียมชนิดที่ทนทานเป็นพิเศษนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ที่ทางบริษัทเขา แจ้งมานะครับผม เดี๋ยวขอสัมผัสแรกในการ feel แรกนะ feeling ของการหมุนก่อนนะครับผม อ่า นะ เดี๋ยวผมปรับเบรกเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันรอกที่หมุนเนียนมากๆนะครับ เนียนกริบเลยนะครับ คือเนียนแบบนุ่มละมุนนะครับ ผมมานะครับ เนี่ยครับ เนียนมากเลยนะครับ คืออยากให้นะนะ ไปตามร้านตกปลาแล้วลองไปสัมผัสตัวจริงดูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหมุนนิ่มมากนะครับ หมุนเนียนมากเลยครับ เนียนจริงครับ เนียนจริงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีคลิกเสียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ชุดเบรกนะครับ ชุดปรับนะครับ ปรับหน่วงด้วยให้มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าระบบหน่วงเนี่ยเป็นยังไงกันครับ อ่า คลิกเสียงเนี่ย นานาต้องฟังดีๆนะครับ คลิกเสียงนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้นานาดูนะครับ โอ้โห โคตรลั่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ โหคลิกเสียงผมชอบมาก <laughs> โหเสียงลั่นมากนะครับผม ถูกใจมากครับ อ่านะครับผม โอ้โห แล้ว spool นะครับ เนี่ยหมุนลื่นมากเลยนะครับ spool นะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักสองร้อย สองร้อย อ่าเก้าสิบกรัมนะครับ เดี๋ยวผมชั่งจริงๆให้ดูนะครับ อ่านะครับ นี่คือน้ำหนักนะครับ ประมาณสองร้อย สองไม่เกินสามร้อยกรัมนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะตรงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นประแจนะครับ ประแจ ประแจเอาไว้ถอด ผมเดาว่าน่าจะถอดน็อตตัวนี้นะครับ เขาให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ที่แบนๆตรงนี้นะครับ ก็ไว้ service จุดต่างๆของรอกนะครับ ฝารอกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าจะเปิดนะครับ ผมก็ให้ มี Open นะครับ กับ Close ตรงนี้ครับ ก็ดันนะครับ ตรงจุดกลมๆเนี่ยครับ ไปที่ Open นะครับ นี่ครับ แล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับทางฝาปรับหน่วงนะครับของรอก ตรงจุดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ด้านล่างจะเป็นหน่วยเป็นปอนด์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเอาว่า อ่าคลิปที่ผมไป test ลงทะเลเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้น้าๆนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนนะครับที่มาของคลิกเสียงลั่นๆนะครับ คลิกเสียงดังนะครับ นี่เลยครับ คลิกเสียงของควายตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีเดือยยื่นออกมานะครับ เป็นอลูมินอ่าเป็นสแตนเลสเลยนะครับ ผมแล้วก็ สร้างเสียงโดยมีแหวนนะครับ ทองเหลืองนะครับ ด้านในนะครับเนี่ยครับ เป็นจุดที่สร้างเสียงเลยนะครับ แล้วก็วงแหวนด้านนอกนะครับ ทองเหลืองเนี่ยครับ ก็จะใช้กับระบบหน่วงนะครับ ระบบหน่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ spool นะครับ ผมก็ จะมีการเปิดเม็ดหน่วงนะครับ เม็ดหน่วงได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เปิดนะครับ เม็ดหน่วงนะครับ มี on นะครับ สัญลักษณ์ on นะครับ ผม on เราก็เปิดขึ้นไปนะครับปึ๊บนี่นะครับ ก็จะมีเดือยนะครับโผล่ออกมานะครับนี่ครับเดือยพลาสติกนะครับ เพื่อ มาเสียดสีกับตัว แหวนนะครับ ทองเหลืองนะครับ ด้านในนะครับ เพื่อหน่วง spool นะครับ หน่วง spool ลูกปืนตรงนี้ครับเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับสำหรับงานน้ำเค็มนะครับ เขาก็ใช้วิธีการขันน็อตล็อกลูกปืนไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกปืนขยับนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับ ผม มาดูในส่วนของ spool นะครับ ผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็น spool ลึกนะครับ ใส่สายได้ถึง พี อี สี่ สองร้อย กว่าเมตรเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเฟืองนะครับ เฟืองที่สร้างเสียงกับเขาควายตัวนี้นะครับพอดันเราดันปุ๊บเนี่ยเขาควายมันจะขยับมานะครับ เนี่ยพอดันปุ๊บนะครับ ปึ๊บ ก็ไปจับกับเฟืองตัวนี้นะครับ ทำให้เกิดเสียงนะครับ ถือว่าตรงจุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะทนทานแน่นอนนะครับในเรื่องของคลิกเสียงนะครับแกน spool เป็นสแตนเลสนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับสำหรับงานน้ำเค็มนะครับผมต่อไปเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของแขนหมุนกันนะครับอ่าเนี่ยนะครับแขนหมุนนะครับก็น็อตหัวเสานะครับที่ปิดแขนหมุนไว้นะครับเขาก็ให้ประแจมานะครับเรียบร้อย นะครับประแจก็ขันได้เลยนะครับใช้ขันได้เลยนะครับแขนมีสองตัวนะครับผมให้มานะครับผมเป็นแขนแขนหนึ่งร้อยมิลนะครับ แขนหนึ่งร้อยมิลอ่านี่นะครับเป็นแขนนะครับแขนอลูมิเนียมนะครับผม knob เป็น knob โฟม อี วี เอ อย่างดีเลยนะครับ knob โฟม อี วี เอ อย่างดีแล้วก็ ตรงนี้ก็ปั๊มนะครับปั๊มนะครับเป็น Rexo นะครับ Rexo นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดู knob กันหน่อยนะครับว่า เขาให้ลูกปืนมาไหมนะครับแขนคู่ตัวนี้นะครับฝาปิด knob เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแกน knob นะครับก็ให้ลูกปืนมาหนึ่งตลับบูทหนึ่งตลับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับก็นานาสามารถอัปเกรดเป็นทั้งหมดก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วไม่ต้องอัพแล้วนะครับเขาเขาเตรียมมาให้พร้อมแล้วนะครับเราไปใช้งานได้เลยนะครับลูกปืน knob เนี่ยก็ วงในสี่มิลนะครับวงนอกนะครับวงนอกเจ็ดมิลนะครับเจ็ดมิลความหนานี่ สองจุดห้า มิลนะครับต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นแขน jig นะครับผมแขน jig อ่าแขน jig น่าจะขนาดนะครับเก้า ประมาณแปดสิบเก้า เก้าสิบมิลนะครับเก้าสิบมิล เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ ปรับระยะได้สองจุดนะครับเนี่ยนะครับปรับระยะได้สองจุดเป็นอลูมิเนียมสวยงามมากงานดีมากนะครับผมแล้วก็ให้ knob นะครับ knob เป็น knob อลูมิเนียมมาเลยนะครับผมสีดำเงานะครับจับถนัดมือมากนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวใส่แขน jig นะครับให้นานาดูนะครับ Star Drag ก็มีคลิกเสียงมาให้นะครับ นี่ครับ Star Drag มีคลิกเสียงมาให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้จะเป็นชุดนะครับคลิกเสียงของ Star Drag ที่เป็นเขาควายนะครับเดี๋ยวเราไปรื้อ body กันต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเปิด body พร้อมๆกันนะครับ อ่านะครับเปิดออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับให้นานาดูนะครับโอ้โห เฟืองมามามาก โหเฟืองใหญ่มากครับ สุดยอดสุดยอดเฟืองใหญ่ถูกใจผมมาก <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับผมฝั่งนี้ก็อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับประคองนะครับเสานะครับวงในจะอยู่ที่แปดมิลนะครับวงนอกจะอยู่ที่ สิบสี่มิลนะครับความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ลูกปืนกันตีกลับนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมลูกปืนกันตีกลับก็จะเป็นอ่า น่าจะเป็น สิบสอง พินนะครับ สิบสอง พินโหลูกปืนนี้ ลูกปืนแบบนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ กันตีกลับนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับคอน spool นะครับ นี่ได้ยินเสียงไหมครับ มีคลิกเสียงมาให้นะครับ ปุ่มปรับคอน spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไดสีดำนะครับนี่ไดสีดำอ่าครับ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ประคองนะครับ แกน spool นะครับ ผมเป็นสแตนเลสนะครับ วงในอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ แปด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดนี้กันนะครับ ผมภายในของเจ้ารอกรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแผ่นนะครับ กดนะครับ กดผ้าเบรกนะครับ ผมแผ่นใหญ่มากนะครับ และหนามากนะครับ ดูนะครับ แผ่นกดก็เท่ากับขนาดของผ้าเบรกนะครับ นี่ครับ สามสิบเจ็ด มิลเกือบ สี่สิบ มิลนะ ถัดมานะครับ ผมก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ แผ่นเบรกนะครับนี่คาร์บอนแท้เลยนะครับ ผมแผ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นคาร์บอนแบบแห้งนะครับ อ่าแล้วก็แผ่นกดเบรกนะครับ แผ่นที่สองนะครับ ผมถัดมาก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็นอ่านะครับ ผมอันนี้เป็นแผ่นกดเบรกนะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ล่างสุด ก็จะเป็น แผ่นคาร์บอนแผ่นเบรกนะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นคาร์บอนแบบแห้งนะครับ คาร์บอนแท้นะครับ ก็ นี่ครับแผ่นเบรกทั้งหมดนะครับสามแผ่นนะครับคาร์บอนแท้แบบแห้งๆเลยนะครับ ผมแล้วมาดูนะครับ ไฮไลท์นะครับของรอกรุ่นนี้นะครับ เฟืองขับนะครับ คือเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ผมว่ามีการนะครับเคลือบนะครับ เคลือบชนิดแข็งพิเศษนะครับ ดูฟันนะครับ ขนาดของเฟืองนะครับ สี่สิบห้า มิลนะครับ ขนาดของเฟืองใหญ่มากๆนะครับ เฟืองนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ มีการนะครับ ผมเดาว่าเขาน่าจะเคลือบสีออกคล้ายๆไทเทเนียมนะครับ น่าจะเป็นการชุบแข็งมากๆนะครับมานะครับ กับเฟืองตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้จะเป็นชุดเฟืองพิเนียนนะครับ ก็เป็นงานกัดกลึงทองเหลืองนะครับ ผมอ่านะครับ ก็งานกัดกลึงเนี่ยเรียบร้อยดีมากนะครับ ผม ต่อไปนะครับ ผมเมื่อกี้นะครับ ใต้เฟืองนะครับ ก็จะมีเฟืองตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ใต้เฟืองก็จะมีแผ่นปะเก็นนะครับ ชุบจาระบีไว้นะครับ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเขานะครับ ตัวเขาล็อกไว้นะครับ ล็อกเฟืองไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเฟืองนะครับ กันตีกลับล็อกไว้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะให้หน้าหน้าดูนะครับ ภายในของรอกรุ่นนี้นะครับ ผมระบบล็อกต่างๆนะครับ เป็นโลหะหมดเลยนะครับนี่นะครับ เป็นโลหะแล้วก็สังเกตสปริงนะครับ สปริงกด free spool นะครับ มันหนามากนะครับเนี่ยนะครับ ล็อกไว้อยู่นะครับสองตัวนะครับ ทั้งบนและล่างเลยนะครับ สปริงขดขดใหญ่นะครับ ระบบกด free spool เนี่ยนะครับ ของรอกรุ่นนี้เนี่ย ทนทานแน่นอนนะครับ ทนทานแน่นอน ไว้ใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเสากันนะครับว่า ข้างใต้เสาเนี่ยเขามีลูกปืนมาให้หรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ผมข้างใต้เสานะครับเขามีเป็นบุชมาให้นะครับ ทองเหลืองครับ ซึ่ง ในรอก jigging นะครับ จุดนี้นะครับ ผมก็อาจจะ ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าจำเป็นมากนะครับ ในการที่จะมี ลูกปืนจุดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นในรอกสไตล์แบบรอกตีเหยื่อปลอมนี้ก็อาจจะจำเป็นในความลื่นจุดนี้ได้ แต่ว่ารอก jigging เนี่ยเราใช้งานหนักนะครับ ใช้งานทะเลไม่ต้องการ feeling แบบการความเนียนระดับแบบเหมือนรอกตีเหยื่อปลอมทั่วไปนะครับ ชิ้นนี้นะครับ เสานะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ผมเป็นสแตนเลสซึ่ง ความแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้ากากนะครับ ที่ครอบชุดเกียร์สายไว้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับถอดมาแล้วนะครับ ผมก็ตรงนี้จะเป็นตัวลายไกด์นะครับ ผมอ่านะครับ ข้างในก็จะเป็นวัสดุนะครับ เซรามิกนะครับกันลื่นนะครับ แล้วก็มีเสาประคองนะครับ ผมตัวลายไกด์ด้วยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เสาสแตนเลสนะครับ อีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ body นะครับก็เป็น frame ชิ้นเดียวนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับเขาควายนะครับ เขาควายก็ให้เป็นโลหะมาเลยนะครับ ผม ก็เฟืองเกียร์สายนะครับ เฟืองเกียร์สายตรงนี้เนี่ย เขาให้เป็นบุชนะครับมานะครับ ยังไม่ได้เป็น ลูกปืนนะครับ ยังไม่ได้เป็นลูกปืนนะครับ เป็นบุชนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบุชอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้จาระบีในการหล่อลื่นนะครับนี่ครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ เผื่อนะนะอยากจะเอาไปอัปเกรดนะครับ วงในจะอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ ก็เป็นไซส์โอเคนะครับ ผมก็สำหรับการรีวิวผ่ารอก jigging ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Pioneer นะครับ รุ่น Pioneer นะครับ Rexo นะครับ Rexo ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานานะครับ ได้รับชมกันนะครับ ผมในราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับโหผมต้องบอกเลยว่า ด้วยสเปคนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับรอก jig นะครับ ราคานี้นะครับ ถ้าเทียบกับสเปคที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย ถือว่ามันเกินราคาไปค่อนข้างแบบเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือความคุ้มค่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเกินตัวไปเลยนะครับ ผม ตรงนี้ผมชอบมากนะ เพราะว่ามีแขนให้สองแขนนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกแผ่นใหญ่ เฟืองใหญ่นะครับ แล้วก็สำคัญคือมันหมุนนิ่ม smooth มากๆนะครับ หมุนนิ่ม smooth มากๆ คลิกเสียงนะครับ ที่ผมชอบมากๆ คือคลิกเสียงนะครับ เสียงลั่นมากๆนะครับ ถ้า เอาไปลอยสายเนี่ย โอ้โห สนั่นแน่นะครับ รับรองนะครับ อยู่ตรงไหนของเรือก็ได้ยินนะครับ นะครับ ก็เอามาผ่าเอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่มองหารอก jigging นะครับในราคา สามพัน ต้นๆเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ในตัวเลือกที่น่า ใช้งานและก็น่าจ้องจับตาเป็นเจ้าของนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับนี่คลิปนี้นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัท Pioneertackle Thailand นะครับ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ผมรีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ผมและก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะเอารอกตัวนี้นะครับ ไปลงทะเล test นะครับ jigging งาน jigging นะครับ ให้นานาได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ